เพื่อนๆตัวแทนนายหน้าประกันภัย ผู้มีกรมธรรม์ทุกประเภท ประชาชนผู้สนใจทุกท่าน ขอเชิญร่วมงานประกันภัยของไทยประจำปีนี้ ในหัวข้อ Thailand InsurTech Fair 2021 สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.ขอเรียนเชิญประชาชนและตัวแทนนายหน้าประกันภัยทุกท่าน เข้าร่วมงาน Thailand InsurTech Fair 2021 ในวันที่ 26-30 ตุลาคม ในงานนี้นอกจากให้สาระความรู้ประกันภัยมากมายหลากหลาย ทั้งสำหรับประชาชนทั่วไป ตัวแทนนายหน้า นักธุรกิจ ผู้สนใจเทคโนโลยีด้านการประกันภัยหรือ InsurTech ทุกคนสามารถซื้อประกันภัยในราคาลดพิเศษ ไม่เพียงเท่านั้น ผู้ซื้อกรมธรรม์ในงานตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไป มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลมากมาย งานนี้จัดในรูปแบบออนไลน์ ทุกคนจะเข้าชมผ่านระบบออนไลน์ที่ www.tif2021.com สามารถคลิกเพื่อลงทะเบียนเข้างานฟรีผ่านลิงก์ด้านล่าง และสามารถติดตามสรุปข่าวสรุปงานสัมมนาทุกวันได้ที่ช่อง YouTube แห่งนี้ ขอบคุณครับ